รู้หรือไม่หนัง Alien เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างฉากเก็บไข่มังกรของเดมอนทาร์แกเรียน หลังจากที่ดู House of the Dragon นะครับมันมีอีกซีนหนึ่งครับทุกคนที่ดูโดดเด่นและแปลกตาชวนให้คิดถึงหนังอวกาศเรื่องหนึ่งซึ่งนั่นก็คือซีนเก็บไข่มังกรครับทุกคน ซึ่งฉากนี้จะอยู่ใน Dragon Mount ภูเขาไฟบนเกาะ Dragon Stone ซึ่งถือเป็นสถานที่ฟักไข่มังกรนั่นเองครับโดยไอเดียของการฟักไข่ของมังกรในเรื่องนี้นะครับก็คือไข่เนี่ยจะต้องฟักตัวในพื้นที่ภูเขาไฟที่อบอุ่นหรือร้อนระอุนะครับซึ่งคือ Dragon Mount ภูเขาไฟนั่นเองครับโดยฉากนี้นะครับทีมงานจะต้องกลับมาดูหนัง Alien เพื่อสร้างฉากนี้ขึ้นมาในรูปแบบของตัวเองครับซึ่งจะคล้ายกับในหนัง Alien สุดๆเพราะมี sound effect ตอนเอาไข่ออกมาด้วยครับโดยไข่มังกรนะครับถูกสร้างขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ ฟองครับโดยบางฟองเนี่ยต้องโดนไฟได้นะครับซึ่งไข่ต้องสร้างจากปูนปลาสเตอร์แข็งเท่านั้นนะครับและทีมงานเนี่ยก็ต้องทำเมือกเหนียวๆที่ใช้รองรับไข่ที่กำลังฟักตัว และมีการเพิ่มไอน้ำและฝุ่นเข้าไปเยอะมากๆในฉากนี้ครับเพื่อทำให้รู้สึกว่าร้อนชื้น และทีมงานยังได้ไอเดียเยื่อสร้างหุ้มไข่ด้านนอกจะแข็งตัว เมื่อเปิดมันออกไอน้ำจะพุ่งออกมา และไข่ก็จะเต็มไปด้วยเมือกเหนียวๆดูหยะแหยงชวนให้นึกถึงฉากฟักไข่จากหนัง Alien นั่นเองครับ